ชูสละครับซัมเมอร์ 2024 ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูสละครับทางการแฟรงก์เฟิร์ตยืมคริสเตนเซนพ่วงออปชั่นซื้อขาด ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ประกาศคว้าตัวลาสมุสคริสเตนเซนกองหลังทีมชาติเดนมาร์กมาจากลีดส์ยูไนเต็ดสัญญาแบบยืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดเรียบร้อยคริสเตนเซนในวัย 27 ปีใช้เวลาตลอดฤดูกาล 2023-2024 เล่นให้กับไอแอสโรมาแบบยืมตัวสำหรับประกันหลังรายนี้กลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์โดยรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าสัญญาแบบยืมตัวพ่วงโดยออปชั่นซื้อขาดที่มีมูลค่า 15 ล้านปอนด์นะครับคริสเตนเซนย้ายมาจากซาลบวกมายังลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 แต่เขาไม่สามารถช่วยให้ทีมยูงทองรอดพ้นจากการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกได้สโมสรมีโอกาสได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งแต่พวกเขาก็แพ้ไปในเกมเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศต่อเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเวมบลีย์เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับคริสเตนเซนเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเดนมาร์กในการลุยศึกยูโร 2024 และผ่านเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ชูสไลครับทางการแอสตันวิลล่าปิดดิวสอยฟิโลจีนหวนร่วมทัพเรียบร้อย สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเจเดนฟิโลจีนปีกตัวเก่งมาจากฮัลซิตี้ทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพกลับมาร่วมทีมอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนักเตะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับฟิโลจีนเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสิงห์ผงาดและแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เมื่อปี 2021 ก่อนจะโดนปล่อยตัวให้กับสโต๊กซิตี้แล้วก็คาร์ดิฟซิตี้จนสุดท้ายเขาได้ย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรกับฮัลซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและหลังจากทำไป 12 ประตูจาก 32 นัดพาทีมจบอันดับ 7 ในลีกทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นคริสตัลพาเลส เอฟเวอร์ตัน และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนอกจากนี้ยังมีข่าวกับบาร์เซโลนาด้วยทำให้ทางแอสตันวิลล่าเล็งเห็นถึงอนาคตและต้องการนักเตะเก่าของพวกเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งโดยทีมมีโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยทำให้นักเตะยากที่จะปฏิเสธในการย้ายมาร่วมทีมนะครับทางนี้ทางทีมสิงห์ผงาดมีออปชั่นที่ทำให้พวกเขาสามารถยื่นข้อเสนอทาบซื้อในราคาเดียวกันและนักเตะก็ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่กับพวกเขาแม้ว่าทางอิปสวิชทาวน์น้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกจะบรรลุข้อตกลงที่ 18 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับฟิโรจีนแถมมีการตกลงสัญญาส่วนตัวกันไปแล้วแต่เพราะสัญญาที่ทำไว้กับต้นสังกัดเดิมทำให้อิปสวิชพลาดการได้ตัวในครั้งนี้ ชูสละครับทางการอามาดูโอนาน่าลาเอฟเวอร์ตันซบวิลล่า อามาดูโอนาน่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมย้ายออกจากเอฟเวอร์ตันไปค้าแข่งกับแอสตันวิลล่าสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้วโอนาน่าดาวดังจากทีมเอฟเวอร์ตันผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายกับแอสตันวิลล่าไปแล้วและเจ้าตัวกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมสิงห์ผงาดอย่างแน่นอนแล้วโดยมีค่าตัวการย้ายสโมสรที่50ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,350 ล้านบาทนะครับต่อจากการย้ายสู่ถิ่นวิลล่าพาร์คทำให้โอนาน่าซึ่งผ่านการรับใช้ทีมชาติในศึกยูโร 2024 จะย้ายมาเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับทีมของอูไนเอมิลี่กุนซือชาวสเปนิชต่อการพาทีมฟาดแข้งในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลใหม่ทั้งนี้โอนาน่าลงเล่นให้กับแอฟเวอร์ตันไปทั้งสิ้น 72 นัดแบ่งเป็นซีซั่นก่อน 37 นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากริวเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,410 ล้านบาทนะครับ ชูสละครับทางการเชลซีเซ็นยาวไวลี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งอเมริกัน เชลซียอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันการสัญญากับคาเลบไวลี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติสหรัฐอเมริกามาจากแอตแลนตายูไนเต็ดเซ็นสัญญายาว 6 ปีพร้อมกับมีออปชั่นเซ็นเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยเว็บไซต์ของสโมสรเชลซีประกาศการสัญญากับไวลี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย 19 ปีซึ่งเป็นการสัญญาระยะยาวถึง 6 ปีด้วยกันหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2030 และมีเงื่อนไขขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีสำหรับไวลี่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแอตแลนตาในฤดูกาล 2022 จบซีซั่นแรกด้วยการลงเล่นไป 26 เกมในทุกรายการ จากนั้นก็สร้างชื่อในซีซั่น 2023 จากการลงเล่นไป 36 เกม ยิงไป 4 ประตู และเมื่อซีซั่นที่แล้วก็ลงเล่นไป 23 เกมนะครับ แบ็กซ้ายวัย 19 ปีประเดิมทีมชาติอเมริกาชุดใหญ่ในเดือนตุลาคมปี 2023 จนถึงตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 2 เกม และปัจจุบันก็ติดทีมชุดโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับสำหรับการเสริมทัพของเชลซีภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชใหม่อย่างเอนโซ มาเลกาได้นักเตะมาร่วมทีมแล้วอาทิเช่นโอมารีคิลลี่แมนราคา 19 ล้านปอนด์โตซินอาดาราบิโอโยฟรีเอเจนต์มาร์คกิล 5.2 ล้านปอนด์เคียนันดิวส์บิวริฮอล 30 ล้านปอนด์และเรนาโตเวกา 11.8 ล้านปอนด์นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม